ให้แทนช่วยอธิบายเรื่องพระพุทธศาสนา
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอเทวนิยม ปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าหรือพระผู้สร้าง และเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ว่าทุกคนสามารถพัฒนาจิตใจไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ด้วยความเพียรของตน กล่าวคือ ศาสนาพุทธสอนให้มนุษย์บันดาลชีวิตของตนเองด้วยผลแห่งการกระทำของตนตามกฎแห่งกรรม มิได้จากการอ้อนวอนขอจากพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกาย คือให้พึ่งตนเองเพื่อพาตัวเองออกจากความทุกข์ มีจุดมุ่งหมายคือการสอนให้มนุษย์ใช้ปัญญาในการอยู่กับความทุกข์อย่างรู้เท่าทันความเป็นจริง วัตถุประสงค์สูงสุดของศาสนาคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด เช่นเดียวกับที่พระศาสดาทรงหลุดพ้นได้ด้วยกำลังสติปัญญา